ทำงานเกือบประมาณสัก12 ปีที่ลาดหลุมแก้วผมก็ย้ายไปที่ชลบุรีแรกๆผมก็ คิดลบอยู่นะผมว่า ซีพีแรมนั่นจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ผมเรียนนะครับในการทำงานคงมีที่ไหนถ้าให้องค์ความรู้ได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันได้ประสบการณ์ได้เงินได้องค์ความรู้
อืม ครับ ครับ
ครับเรื่องของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็องค์ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะโลกมันไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือการปรับ mindset นะครับแล้วก็ปรับทัศนคติตัวเองนะครับแล้วก็พร้อมจะรับทุกอย่างจึงเป็นที่มาคำว่า Lifelong Learning เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ สวัสดีครับพี่ทีครับ
สวัสดีครับน้องซอฟ น้องซอฟมาทำงานกับผมที่ซีพีแรมลาดหลุมแก้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเนี่ย ก็เห็นพัฒนาการของ น้องซอฟนะครับตั้งแต่อยู่ลาดหลุมแก้วแล้วก็ไป ย้ายไปที่ชลบุรีนะครับไปช่วยทีมงานเราก็
ครับ
โฟกัสในส่วนของรายการผลิตเป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่สุดยอดมากเลยนะสำหรับน้องซอฟ
ขอบคุณมากครับ
นะครับก็ ในส่วนที่ ทำงานที่ซีพีแรมเนี่ยครับน้องซอฟทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ก็ ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก20 ปีที่แล้วนะครับปี 2545 ก็ผมจำได้ว่าคุณทิพย์ถามผมแต่ว่าช่วงว่าถ้าทำงานที่นี่คุณจะสามารถ อดทนและกดดันได้หรือเปล่านะครับผมก็ตอบไปว่า พ่อแม่ผมสอนไว้ว่าถ้ามีความกดดันนะครับหรือจากการทำงานนะครับ
อืม
ก็ให้นับ1 ถึง 10นะ
ครับ
ผมก็ตอบพี่ทิพย์ไปวันนั้นพี่ทิพย์ก็ถามตอบผมว่าแล้วถ้านับถึง10ล่ะแล้วล่ะจะทำยังไงต่อผมก็อึ้งไป สักพักประมาณสัก1 นาทีผมก็คิดได้ว่าอ๋อผมก็นับต่อไปสิ11 12 13ถึง100คุณทิก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าอ๋อที่นี่การทำงานที่ซีพีแรมมันมีความกดดันทั้งการงานนะทั้งเรื่องคนทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องมันจะไม่เหมือนที่เรียน
อืม ครับ
จำได้17 เมษายน 2545นะครับจำได้เลยผมก้าวเข้ามาที่ซีพีแรมลาดหลุมแก้ว
อืม ครับก่อนเริ่มงานน่าจะเป็นสงกรานต์ที่มีความสุขมากเลย
ใช่ครับทั้งครอบครัวทั้งญาติๆก็ดีใจมากก็เป็นคนแรกที่ได้ทำงานบริษัท CP นะครับก็ แล้วก็เป็นคนแรกๆของในรุ่นเลยที่เรียนมานะครับที่ทำงานก่อนเพื่อนคนแรกเลย
ครับ
นะครับก็เข้ามาในออฟฟิศ ฝ่ายผลิตเล็กๆแล้วก็เจอพิธีนะครับบิกเกนฝ่าย
ครับ
ก็วันนั้นพิธีก็ให้ผมไปเรียนรู้เรื่องตู้นึ่ง steam ตู้นึ่งนะครับเป็นตู้ steamer ตู้ใหม่ที่เข้ามาแรกๆเลย
ครับ
ครับแล้วก็ให้ไปเรียน
ส่งลงไลน์เรียนรู้เลย
ใช่ครับไม่โดยไม่ได้ตอนนั้นบอกจริงว่าคำว่า coaching ยังไม่มีเลยนะครับให้ไป learning and teaching หน้างานเลย
ครับ
ไปบุกให้คุณก็ไปเรียนรู้ไปรู้ว่า flow กลไกเป็นยังไงแล้วก็นึ่งมาเก็บข้อมูลสถิติบางองค์ความรู้ที่เรียนมานะครับเอามาประยุกต์ใช้เช่นเรื่องแป้งเรื่องไอ
อืม ครับ
steam พวกนี้เอามาใช้อยู่จริงๆในที่เรียนมันไม่เคยมีมาเลยนะครับ
ครับเป็นเชิงทฤษฎีซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ ทำงานเกือบประมาณสัก12 ปีที่ลาดหลุมแก้วผมก็ย้ายไปที่ชลบุรีนะครับปี 2557
ครับก็ไปช่วยงานที่ชลบุรี
นะ ครับแรกๆผมก็ คิดลบอยู่นะแต่ผมกลับมาคิดบวก เป็นการที่ว่าเราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันจะได้กับตัวเรามันไม่ได้กับใครนี่หว่าผมก็ไปโดยไม่ได้ตัดสินใจนานเป็นวันสองวันประมาณสัก1
ครับ
ชั่วโมงก็จบละเรารู้ว่าเฮ้ยมันคือโอกาสมันคือเรียนรู้ใหม่ๆเพราะว่าองค์ความรู้มันมีได้ตลอดเวลา
ครับ
ถามว่าไปที่นู่นกังวลไหมก็กังวลแรกๆกังวลนิดนึงแต่ก็ยังมีโค้ชอยู่ยังมีพี่พิธิครับพี่จิ๋มพนพรพี่ปาเนี่ยคอย
พิธี
support เรื่องของคนหรือแม้แต่ถ้าไปโน่นก็จะเจอพี่กั้งจะสอนเรื่องเทคนิคเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาละ machine เข้ามาละพี่ๆเขาสอนเรื่องเทคนิคต่างๆของแต่ละตัวก็จะเหมือนเอาองค์ความรู้ที่พี่ๆเขามีอยู่ใส่ในตัวเรา นะครับแล้วก็รับตลอดเราไม่เคยปฏิเสธในการเรียนรู้เพราะว่ามันได้คือตัวเรามันไม่ได้กับตัวใครวันนี้เข้ามานะครับ
มาชลบุรี น้องซอฟดูส่วนไหนบ้างครับ
มาเรียนรู้กระบวนการหลักๆขนมจีบนะครับแล้วก็เรียนรู้กระบวนการผลิตซาลาเปา นะครับที่เป็น core product ของที่ชลบุรี
ครับ
นะครับก็เรียนรู้ตั้งแต่ จุดงานเตรียมงานนะครับขึ้นรูปแล้วก็บรรจุ กับทั้งกระบวนการเลยนะครับ
ครับตลอดทั้ง supply chain การผลิตเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับเป็นการยกระดับของตัวเองที่เราให้เรา เปลี่ยนการทำงานใหม่หมดเลยนะครับรับผิดชอบมากขึ้นทั้งเชนมากขึ้นแล้ว Product ก็ขยายทั้งจีบ เปาข้าวเราไม่เคยดูแบบดูข้าวด้วย นะครับแล้วก็มาดูเรื่องของข้าวชิวที่เราไม่รู้เพราะว่ามันคือองค์ความรู้ใหม่มันคือ Product ใหม่มันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะครับ
ครับ น้องซอฟมีการเรียนรู้วิธีการทำงาน ในด้านต่างๆอย่างไรบ้างครับ
ก็เรื่องการเรียนรู้นะครับก็การเรียนรู้ก็ถ้าพูดจริงๆคือ ประสบการณ์ในการทำงานผมนะได้มาจากการทำงานจริงเลย นะครับได้จากที่เป็นโค้ชที่เป็นคอยแนะนำในการสอน หรือแม้แต่หน้างานที่เป็นพนักงานนะครับรายวันนะครับหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเจ้าหน้าที่เองลูกน้องนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับมีให้คำชี้แนะให้คำเตือนแนะเหมือนพี่กับน้องครับเหมือนครอบครัวเดียวกันที่เราทำด้วยกัน
ครับ
มันจะได้ องค์ความรู้ใหม่ๆครับไม่ใช่ว่าเราคิดอยู่คนเดียวเราได้จาก
ได้เรียนรู้จากทุกคนเลยเนาะ
ใช้ข่าวจากทุกคนนะครับ
รอบข้างครับ
เราเอาสิ่งที่ดีๆจากทุกคนมาปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้กับชีวิตเรา
ครับ
ในการทำงานของเรา ส่วนโค้ชที่เป็นผู้บังคับบัญชาเราแล้วก็จะสอนนะครับสอนเราคอยชี้แนะ
ครับ
ให้คำแนะนำกับเราด้วย
ครับ
พวกนี้ เราต้องมีการปรับตัวตลอดเวลานะครับในการทำงานผมว่า
ครับ
ซีพีแรมนั่นจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ผมเรียนนะครับในการทำงานคงมีที่ไหนถ้าให้องค์ความรู้ได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันได้ประสบการณ์ได้เงินได้องค์ความรู้
ครับ ครับ
ครับ
มีบทเรียนเด็ดๆไหมครับที่เราได้เรียนรู้แล้วเอามาปรับใช้ใน ชีวิตการทำงานของเราหรือว่าในชีวิตส่วนตัวของเราครับ
ก็ผมทำงานที่ซีพีแรม เกือบ20 ปีนะครับที่ลำหลุมแก้ว12 ปีนะครับที่ชลบุรี8
ครับ
ปี
ครับ
ถ้าบทเรียนที่ผม ประทับใจก็เรื่องของ ระบบ TBM นะครับผมเป็นหัวหน้าเสา AM ด้วย
อ๋อครับ
นะครับผมใช้ระบบนี้นะครับเอามาประยุกต์มาปรับใช้ในการใช้ชีวิตในการทำงาน นะครับตั้งแต่เรื่องการดูแลเรื่องสุขภาพนะครับดูแล AM นะครับดูแลเครื่องจักร
ครับ ครับ
ของตัวเองที่เราดูแลรักษาพวกลายขนมจีบลายซาลาเปาดูแลรถยนต์เราเองด้วยเราเอามาประยุกต์ใช้เราเอา CPRAM MS ที่เรามีอยู่นะครับเอามาประยุกต์ใช้องค์ความรู้ระบบในองค์กรเรานะครับเราสามารถหยิบตรงไหนมาใช้มาประยุกต์ใช้กับเราได้หมดเลยที่บอกว่า
ครับ
lifelong learning มันคือเอาองค์ความรู้จากที่อื่นเอามาใช้แล้วก็ปรับใช้ต่อชีวิตเนี่ยนะครับ
โอเค ลองอธิบาย แชร์ให้ฟังหน่อยครับเรื่องเอา มาปรับใช้ กับในชีวิตประจำวันของเราอะเรื่องการดูแลสุขภาพ
ผมเรียนรู้เรื่องของสุขภาพเรื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคใหม่เพราะว่าโรค NCD นะครับเพราะเรื่องของครอบครัวหลักๆนะครับทำให้ทางพ่อมีปัญหาเรื่องสุขภาพผมเลยต้องปรับ
ครับ
mindset ใหม่หมดเลยแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่ผมไม่เรียนมาในผมต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยเรื่องว่าเฮ้ยทำไมเราทาน
ครับ
input เข้าไปแล้วทำไมเราทำให้เกิดโรค
อืม
ผมก็เอามาประยุกต์ใช้
ครับ
นะครับ กับการบริโภคอาหารใหม่นะครับเพื่อให้สุขภาพมันดีขึ้นเพราะอายุย่าง40บวกแล้ว
ครับ อืม
บวกแล้วก็เราต้องปรับเพราะว่าดูแลคนข้างๆคนรอบตัวนะครับก็จะมีเรื่องของสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่
ครับ ครับเห็นเคยแชร์เรื่องการกินคีโตด้วยเป็นไงครับ
นะครับต้องย้อนไปสัก3ปีที่แล้วณวันนี้ถามว่าผมทานไหมก็มีทานอยู่นะครับมีการประยุกต์ใช้เรื่องของสุขภาพ
ครับ
ทานคีโตนบ้างนะครับบางสัปดาห์
ครับคีโตนี่คืออะไรน้ำมัน
นะครับ คีโตนก็คือถามว่าคีโตนมันคือการกินน้ำมันไหมไม่มาถามว่าตอบว่าไม่มันเป็นการแค่เปลี่ยน input ให้ร่างกายเรารู้ว่าให้ใช้ไขมันในร่างกายให้เกิดประโยชน์ ครับร่างกายเราใช้พลังงานจากแป้งและไขมันนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เป็นพลังงาน
อืม
แต่เราไม่เคยใช้พลังงานจากไขมันเลย
ครับ
นะครับไปเป็นพลังงานนะครับ
อืม
การฝึกนะครับก็หลักๆคือ การฝึกคือเราต้องทานไขมันก่อนเพื่อให้ร่างกายมันจำในสิ่งที่มันไม่เคยใช้มาก่อนมันใช้แต่แป้งมา
ครับครับ ครับ
คนละตั้งแต่40ปีที่แล้วผมทานแต่แป้งมามันก็ใช้พลังงานจากแป้งเดียว
ครับไขมันก็มีทั้งไขมันดีไขมันไม่ดี
แล้ว ดีไม่ดีใช่ใช่ครับก็
ครับเราเลือกบริโภคยังไง
ใช่ไขมันที่ผมเลือกไขมันที่เป็นดีนะครับที่มันไม่เกิดการ inflame ก็คือว่า เป็นอักเสบในร่างกายไขมันดีก็พวกต้องมีโอเมก้า3เยอะเช่นน้ำมันหมู
ครับ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกนี่คือไขมันดีที่เหลือคือไขมันเลวเลย
ครับ อือฮึ อืม
ทานแล้วทำให้เกิด โรคอักเสบ NCD ทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ครับพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันทานตะวันน้ำมันรำข้าวทุกอย่าง
อืม
ครับดูหน้าใครก็ได้หน้าทุกคนถ้าอาการบวมหน้าบวมๆเนี่ยใช่เลยคือการ inflame ในร่างกายคืออาการอักเสบในร่างกาย
อืมอืมอืม ครับ
นะครับ
แล้วเราเรียนรู้จาก ที่ไหนมาครับ
การเรียนรู้นี่ครับสำคัญเลย ผมติดตามเพจเกี่ยวกับสุขภาพเลยหมอที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับ
บนโซเชียล
ใช่โซเชียลเลยก็ท่านก็มา3ปีที่แล้วอายุ52ตอนนี้ท่านก็สามารถอายุเหมือน เซลล์ปรับร่างกายเหมือนคนอายุ40ต้นๆ
อืม
ก็ทานนี่นะครับก็ทานคีโตเนี่ยนะฮะก็ปรับเปลี่ยน
ครับ ไบโอเอท
ใช่ครับเล่น
ผมก็ไบโอเอท40นั่นเองครับ
ครับใช่ก็เหมือน aging ก็ดูว่าเซลล์ร่างกายเราอายุเท่าไหร่เซลล์มันจะบอกว่าเหมือนผมร่างกายนี่42เนี่ยจริงๆเซลล์อาจจะแค่ได้32ก็ได้
อืม ครับครับ
มันคือ aging ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ ตอน ย้ายไปชลบุรีใช่ไหมครับ น้องซอกมีความรู้สึกยังไงครับ หรือ เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วเราก้าวข้ามจุดนั้นได้ยังไงอยากให้แชร์ให้กับน้องๆท่านอื่นด้วย
ตอนที่ผมย้ายไปนะครับก็ที่ผ่านมาได้มันมีเรื่องการอดทนผมเอาเรื่องของตัว อิทธิบาทสี่เข้ามาช่วยนะครับดังนั้นมีเรื่องของฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสาก็คือผมต้องรักก่อน ฉันทะคือผมต้องรักในงานก่อน วิริยะผมต้องอดทนความอดทนวิริยะคุณกั้นพวกนี้แล้วผมมีเรื่องของจิตตะผมไปเรื่องของโฟกัสผมต้องโฟกัสกับงานนะครับแล้วก็ไปทบทวนก็เหมือนพิธีชอบสอนมาว่า PDCA มันก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาคือการหมุนวนไปเรื่อยๆ ประกอบกับที่ผมผ่านมาได้ก็คือผมมีโค้ชดี
มีพี่ๆคอย
มีพี่ๆช่วยรวมถึงเพื่อนๆอยู่ข้างๆที่คอยเป็นให้คำชี้แนะจริงๆคำว่าทีมงานสำคัญเลยเพราะถ้าไม่ได้ทีมงานมามันก็ไม่ได้ผ่านมาได้และถึงปัจจุบันนี้ครับเราเหมือนกันต้องเรียนรู้ตั้งแต่ทุกอย่างเลยเรียนรู้ใหม่หมดเลยที่ผ่านมาได้และถึงปัจจุบันนี้ครับ
ช่วย ครับ ครับ ก็เรามีทีมงานที่เข้มแข็งด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ครับ We win as a team
ขาดไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับมันคือ culture ตัวหนึ่งของพวกเรา
แล้วน้องซอฟมีหลักการแนวคิดในการสร้างทีมงานยังไงครับ
ทีมงานนะครับก็มีทั้ง ผมเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือมีเรื่องของลูกน้องนะครับ ผมจะสอนเสมอว่า เราทำไงก็ได้ให้บริหารจัดการทีมงานเหมือนลูกจะรักเหมือนลูกแต่คนรักเหมือนน้องมันจะมีความผูกพันนั่นคือการจัดการความผูกพันมันเรารักเหมือนผู้กับน้องแต่ถ้าเราบอกว่าทีมงานเหมือนหัวกับหน้ามันคือแค่สั่งเดียวมันจะไม่ได้เรื่องของทางจิตใจแต่ถ้าเรารักเหมือนลูกกับน้องความผูกพันถึงมากขึ้น ก็เรื่องของสร้างทีมงานให้มีความ เก่งมากขึ้นนะครับผมเพิ่มเติม ก็เรื่องของให้โอกาสนะให้โอกาสในกล้าแสดงออกนะครับมีเวทีให้เล่น ผมก็คอยอยู่ข้างๆผมใช้คำว่า coaching เข้าไปช่วยนะครับให้คำแนะนำให้คำสอนแล้วก็พาน้องๆไปสู่เป้าหมายนะครับโดยให้อิสระในความคิดโดยไม่ได้ตีกรอบทั้งหมดเลยนะเปิดโอกาสให้การเรียนรู้ใหม่ๆโดยไม่ได้บังคับ
การสร้างบรรยากาศแก่งกล้านะครับตามวัฒนธรรมของเรา
ใช่ใช่หลักๆคือถูกต้อง ใช่ครับตัวอย่างถ้าเป็นยกเคสเลยนะครับบรรยากาศผมเอาที่ผมทำแบบคือว่ามันเป็นเคสที่แก่งกล้าคือตำรวจลายคำว่าถามว่าตำรวจลายคืออะไรคือมันคือกิจกรรมหนึ่งที่เราไปตรวจพนักงานที่อยู่ในลายการผลิต นะครับ ผมแต่งตั้งเหมือนผมเป็นผู้กำกับน้องซุปก็จะเป็นตำรวจที่เป็นดาบคอยตรวจพนักงานแต่งที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยป้องกันเส้นผมออกจาก การผลิต ผมจะให้น้อง เป็นตัวแทนผมเหมือนเป็นดาบคนหนึ่งที่ไปคอยไปตรวจเพื่อให้พนักงานตระหนักในการแต่งกายให้เรียบร้อย นี่คือการสร้างบรรยากาศหนึ่งเราเป็นผู้นำก่อนเราต้องพาพนักงานทำด้วยซุปทำด้วย นะครับสำคัญคือต้องพาเขาเดินนะครับใช่ครับ
ครับผู้นำต้องลงมือปฏิบัติด้วย
ใช่ครับทำจริงนะครับแล้วก็น้องๆก็จะทำตามว่าเฮ้ยเรา ขนาดหัวหน้ายังทำได้เลยทำภาษาอะไรกับซุปหรือหัวหน้างานก็ทำได้
อืม ครับ
ครับมันนี่
ก็เป็น role model ที่ดี
คือเป็นเคสที่ทำแล้วมันเกิดคำว่าตำรวจลายเกิดขึ้นครับที่มาคำว่าตำรวจลายจริงๆมันเป็นแค่นามธรรมแต่ทำไงก็ได้เปลี่ยนจากนามธรรมเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เคสที่เป็น ตาเด่นๆก็เรื่องของระบบ TBM นะครับก็ผมในฐานะเสา AM
อืม
นะครับผมก็พาทีมงานเข้าไปทำกิจกรรมกลุ่มย่อย ก็ผมเนี่ยหัวหน้าเสาเองผมก็ต้องพาทีมงานแล้วก็พนักงาน shop floor นะครับ
ครับ
ก็ แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับผมก็ลงไปเรื่องของการ
ครับ
cleaning นะครับ
เป็นหัวใจของโรงงานฟู้ดเลยนะครับเรื่องของการ
มี ใช่ครับ
cleaning เนี่ยนะครับ
จริงครับ cleaning ก็เรื่องของเวลาในการล้างนะครับผลเชื้อต้องผ่าน
ครับ ครับ ครับ
การเช็คก็ตรวจสอบครบ
ครับ
อุปกรณ์ครบหล่อลื่นก็มีรอบการหล่อลื่นมาให้อัดจาระบีตามรอบพวกนี้ฮะก็เครื่องจักรทุกตัวมันต้องมี3ระบบอยู่นี้ระบบ TBM
ครับ ครับเพราะเราผลิตอาหารเราก็เน้นเรื่องของ food safety นะ
ใช่ครับการหล่อลื่นทำเองแล้วก็พาทีมงานที่เป็น
ครับ
ลูกน้องนะครับทำด้วย
ครับ ครับ
นะครับนี่นะครับคือ เป็นการ พาทีมงานให้มันสามารถทำได้
ครับ ครับ CLI
ใช่ครับตรวจเช็คเอง
cleaning lubricant inspection
ใช่ครับแล้วเขาก็สามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านด้วยไปตรวจเช็คมอเตอร์ไซค์เขาเองพวกนี้ฮะ
อ๋อครับ
กับที่เราไปเช็คตรวจเช็ค ระบบ TBM ที่เราใช้ AM ใช้ในเครื่องจักรเครื่องลูกขนมจีบเรา
ครับก็ได้ซึมซับระบบการทำงานต่างๆ
ใช่เอาไปใช้นี่คือเป็นเคสที่เราเอาไปใช้ได้จริงกับการทำงานแล้วก็กับที่บ้านนะครับ
เอาไปใช้ ครับ เรานำระบบเราเรียนรู้มาปรับใช้ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเราได้เรียนรู้ เราก็ต้องมีการสอบเหมือนเราเรียนหนังสือเนาะเมื่อเราเรียนเราก็ต้องสอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ชลบุรีนี่สอบไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ผลการสอบนะครับของเราได้รางวัล Excellence นะครับจาก JIPM นะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับ
ในเรื่องของปลูกฝังทีมงานสมมติผมถ่ายทอดในเชิงตัว ดิจิตอลมากกว่าผมมองว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนคำว่าเอกสารให้อยู่ในตัวสมาร์ทโฟนมากที่สุด เปลี่ยนทำไงก็ได้ให้เปลี่ยนจากเอกสารทุกอย่างให้มัน แม่นยำถูกต้องประมาณนี้มากที่สุด
อืม ไหนลองยกเคสให้ฟังหน่อยสิครับทำอะไรบ้าง
ง่ายๆนะครับเหมือนคำว่า Google Form นะฮะที่เราใช้ตัวที่เราเขียน QR code นะฮะ สร้างสำรวจความพึงพอใจจริงๆใน Google มาสามารถทำได้เลย
ครับ
สามารถสำรวจความพึงพอใจหรือแม้แต่การเช็คชื่อพนักงานที่อยู่ในเอกสารแล้วก็สามารถ เจนเข้าไปอยู่ในตัวแท็บเล็ตหรือมือถือได้พวกนี้พยายามจะให้น้องไปเรียนรู้พวกนี้มาสิ่งใหม่ๆเพราะว่า
อืม
โลก ตอนนี้มันไปไกลนะครับใช้เทคโนโลยีพวกดิจิทัลเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาปรับ
ครับครับ
การทำงานใหม่นะครับมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้ทันต่อ การเปลี่ยนแปลงของโลกครับดิจิตอล
ครับมีอะไรที่ว้าวกว่านี้อีกไหมฮะ
ที่ว้าวกว่านี้ครับถ้าผมจริงๆผมอยาก จะใช้เทคโนโลยีตัวบล็อกเชนเข้ามากับใช้กับองค์กร ว่ามันแม่นยำมากกว่ามันสามารถย้อนกระบวนการได้หมดจริงๆถ้าผมมีองค์ความรู้นะ
อ่า ครับเป็นไงฮะ
แต่ผ มอยากได้แบบให้มันง่ายมากกว่าหรือแม้แต่การจ่ายตังค์ผ่านระบบหรือแม้แต่การทำงานที่เป็น ทำงานอย่างเงี้ยได้เงินพวกนี้ครับถ่ายรูปได้เงินครับ มัน work to earn พวกนี้ครับ move to earn ออกกำลังกายได้เงินทำทุกอย่างให้มันสามารถเจนจากที่เราเนี้ยเป็นดีๆเป็นแต้มให้พนักงาน
ครับ
ครับเป็นสแตมให้พนักงานพวกนี้มากกว่ามันคือสร้าง culture ให้พนักงานรักองค์กรเหมือนที่พนักงานจะบอกว่าพนักงานต้องตรวจเช็ค AM นะครับเช็ค cleaning พวกนี้ถ้าพนักงานมีใบตรวจเช็คใบรายงานทำไงให้พนักงานทำทุกวันให้เขามีแต้มหรือมี point ให้พนักงานแล้วเอา point เนี้ยไปซื้อของเซเว่นซื้อของในองค์กรเราได้อย่างเงี้ยทำยังไงให้สร้าง loyalty กับ องค์กรให้พนักงานและองค์กรเนี่ยมันต้องสร้างทุกๆคนพันกว่าคนผมว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยมากกว่าจริงๆแต่อยากจะทำมากกว่าแต่องค์ความรู้ผมอาจจะไม่ถึงแต่คนข้างหลังผมนะอาจจะถึง
ครับ
ต้องหาเด็กใหม่ๆเข้ามาช่วย support นี่
โอเค
โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเร็วมากเลยผมก็ต้องมอง
ก็คิดว่าหวังจะสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
ถ้าเราได้เรียนรู้
ใช่ครับ
อย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็องค์ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจึงเป็นที่มาคำว่า lifelong learning เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ครับผมอยากให้ซอฟช่วยแชร์มุมมองเรื่องของการเรียนรู้นะครับเพื่อ น้องๆรุ่นต่อไปในอนาคตของเราครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตนะครับ ก็ ปัจจุบันมันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเยอะนะครับเราต้อง มีการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราจะมีการแต่แรกเราต้องปรับ mindset ก่อนปรับแนวคิด
อืม
นะครับเพื่อให้มันทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้น
ครับ
เมื่อเราปรับตัว mindset เสร็จแล้วเราต้องมีการนะครับ up skill นะครับคำว่า up skill ก็คือปรับวิธีการทำงานใหม่ๆนะครับเช่นเอาเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วยในการทำงานนะครับเช่น
ครับ
เอามาทดแทนกระดาษนะครับที่เราใช้อยู่เป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตครับเรียนรู้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับหรือเทคโนโลยีเว็บ3ใหม่ๆเข้ามาช่วยในการทำงานกับองค์กร
อืม ครับ
เมื่อ up skill เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีการต้องมีการ reskill คำว่า reskill ก็คือเอาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอีกด้วยเช่นนะครับเรื่องของการวางแผนการผลิตเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องการประกันคุณภาพนะครับการบำรุงรักษาเครื่องจักร
อืม ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของการบัญชีเบื้องต้นพวกนี้นะ
ครับ
เราต้องเอาเรียนรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวเรา นะครับเพื่อให้เราศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็องค์ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะโลกมันไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือการปรับ mindset นะครับแล้วก็ปรับทัศนคติตัวเองนะครับแล้วก็พร้อมจะรับทุกอย่างนะเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับเราก็อยู่กับในสังคม ในโลกนี้ไม่ได้ จึงเป็นที่มาคำว่า lifelong learning เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องซอฟมากเลยนะครับ ที่ได้มาแชร์มุมมองแง่คิดนะครับในการทำงานของเราชีวิตส่วนตัว
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆรุ่นต่อๆไป นะครับ รวมถึง บุคคลภายนอกที่ได้มาเรียนรู้มาสัมผัสกับองค์กรของเรา CPRAM ในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณทีครับ